พระครับสุกยะน้ำมันโนวตสมุนไพรและไพรและสุกสกินสบู่สบูสบ่เข่าลอยมอบให้ด้วย1 0,000บาทครับจระเข้ฟานห,หางรับไปทันที3 0,000บาทด้วยกันนะครับนี่ครับแอนตซินโดยบริษัทไทยนครพัฒน,นาจำกัดนะครับ ซึ่งยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายทั้งทิฟฟี่ซาร่าแอนตซินเยลแอนตซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาทาน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซน์นะครับในวันนี้เราต้องขอบคุณท่านในห้องวินัยวีรพุทธชงผวยการสรับสุนสป,ปะแม่ไม้มมยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมมยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มมยยี่ห้อพลายต้องพยายามเดเินให้เร็วแล้วนะครับโอ้โดน ไหวไม่ไหวนะครับมาชุดใหญ่ๆกรรมการต้องนับเลยนะครับเอามาดูนะครับว่าดูว่าเพชรน้องเนยเองนี่จ้องแล้วนะครับเอาขยับมาเรียมตัวแล้วนะครับชุดใหญ่ๆต้องมาแน่นะครับโอ้ยโดนถ่ายแล้วมาดูนะครับว่าจะไหวไม่ไหวนะครับชุดนี้เพราะโดนหนักๆเหลือเกินครับต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับพลอยอภิชาติย้๊งมาแต่ว่าตอนนี้ขยโยขยเยไปหมดย้๊งมาแล้วก็เน้นช่วงล่างเน้นช่วงล่างมาชุดจะสอกครับ โอ้โหนี่ครับนายยุติเลยครับอาจารย์ดอนชัยทัติครับบอกโอ้บอกไม่ไหวไม่ไหวครับมาสะดุดเลยครับสดๆมาเจอรุ่นพี่ยังเฮ็ดน้องเนยพอหอมกลิ่นครับโอ้โหมาเรียบร้อยเลยครับอื้ือ่าสะใจครับสะใจครับโอ้โหดูอ่านี่ครับพี่เบี้ยวพี่เบี้ยวลูกมาขามหวานครับโอ้โหดูดู